สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ซันเราทุกๆท่านนะครับ วันนี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศด้านหลังเวทีซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับว่าเป็นจั่งใด นี่ อันนี้พี่ภูมิ
ครับ
กำลังเสียบขน เป็นจั่งใดพี่ภูมิปีนี้หลายบ่ซุมขนซุมหยังอยู่
เยอะ เยอะมากครับ เป็นฟอร์มวงใหญ่ได้เลยครับ เป็นการันตีเลยครับ อันนี้เสียพันในเบิร์ดได้นี่ปะนะ
หลายคักเนาะ
ยัง
เมื่อย ป๊าดเบิ่งพี่น้อง อันนี้พัด อันนี้พัด แล้วก็กระบะอยู่ทางล่างเนาะ แล้วก็สิวางไว้แบบนี้เป็นระเบียบเรียบร้อย วันนี้เรามีโต๊ะอันนี้ด้วยเนาะ ปีนี้เรามีชั้นชั้นวางแบบดีอะ
ใช่ กันแบบฤดูฝนฝนตกสิเขากะเอาของว่างแบบนี้เลยบ่เปียกผ้าคลุมไว้จบ
เอาผ้าคลุมไว้จบเลย
แม่
ง่ายๆเนาะ โอ้โฮ ชั้นยาวคักอยู่เดะ แสดงว่าเยอะมากเลยนะเนี่ย
เยอะมาก
แอบเยอะอยู่
ทยอยเสียบขึ้นอยู่นะคะ
สวยคักเบิ่งพี่น้อง เราไปดูคอสตูมเรานะคะ กำลังเสียบโชว์น่าจะเป็นหัวเพลงโชว์ของผู้ชายอันนี้ อันนี้พี่ อันนี้น้องเติ้ล
สวัสดีครับท่านได้ตื่นอยู่เลยนี่
เอ้า นั่งหลับติทั้งหลับทั้งเฮ็ดติทอดจีเทศติ
ถอดจิตแม่ ถอดจิตเฮ็ดผล
มันก็ดีแท้เนาะ
ถอดจิตเอา
เรามาดูศิลปินกันดีกว่า ทุกคน เรามาเบิ่งศิลปินกันดีกว่า อันนี้ อันนี้พี่ใบเต
ดีค่ะ
ย
พักผ่อนค่ะ
อันนี้ น้องเลิ
ค่ะ
ศ เพิ่นกำลังเฮ็ดมาลัยอยู่พี่น้อง
อ๋อมันยังไม่สุกค่ะ
อ๋อ มันยังไม่สุก
จ้ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง
อืมบ่เป็นหยังดอก
<laughs> อย่าลืมมาให้กำลังแรงใจเด้อ มื้ออื่น สิบสอง ตุลาคม มื้ออื่น ที่เกาะกลางบ้านอ้น พี่น้องมาให้กำลังแรงใจซานเล้าบันเทิงศิลป์เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้เข้ากลุ่มปิดก็ฟ้าวเข้าเด้อพี่น้องเด้อ บัตรราคา ร้อยยี่สิบ บาทพี่น้องค่ะมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ
โอ้
สวัสดีค่ะ เจอกันมื้ออื่นค่ะ
เป็นจั่งใดพี่น้อง เรามาดูฝั่งทางนี้กันดีกว่า ฝั่งทางแม่ค้าแม่ขาย เอาเข้าไปไสเบิด
ท่านอามา
อันนี้เต็นท์ นี่พี่น้องอันนี้เต็นท์พระ
จะไปเซเว่นบ่
พระ ฮะ
จะไปเซเว่นบ่
ว่าข้อยไปซื้อมาแล้วเด้อ
ฉันมาฉันไปหาฉันว่าเห็น
บ่ ข้อยไปเซเว่นอีกเซเว่นหนึ่งเซเว่นน่ะบ่มี
เออ วันนี้ไปไปฉันไปมาเมื่อกี้ฉันแบบเอ้าเดี๋ยวอีเมลมาไปแล้วเลย
ไปมาแล้ว ได้มาแล้ว
ฉันมาแล้ว
มันขายแบบเป็นคู่แหมพี่เจ
หรอ
แม่นเหมือนมันมาเป็นคู่มีแค่สองอันแค่นั้น
แต่ที่มาหน่อยคนเนาะถ้าคนกินดีป่ะเนี่ยมอง
ก็นั่นแหล้ว ก็บ่มาหลายหลายเนาะ
มองอื่นเขาจะลงหลายอยู่เด้อมองอื่นอ่ะ
เนาะ
อืม
แต่ว่าในร้านค้าก็มีเยอะนะ ถ้าพวกร้านค้า พวกร้านมินิมาร์ทอะไรแบบเนี้ย
บอก
มีเยอะแม่น
ไปดูหน้าข้างหน้า
นี่ทางหน้านี่ไปเบิ่ง
เออเดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งอยากกินแหมมันมันแซ่บอีหลีเด้เนาะ
แม่น แซ่บอีหลี กินแล้วก็ติด
เออ
แต่ว่าขนมอันนี้เนี่ยมันมานานแล้วนะไม่เคยติดแต่รอบนึงแล้วก็เลยมากินใหม่
เหรอ ไม่ที่เจน่ะไปดูอะไรนะไปดูเสียงอีสานใช่ไหมไปดูเสียงอีสานแล้วทีเนี้ยเลยไปเจอเลยซื้อไปอันเลยซื้อซอยเขาไปก็เลยแกะลองแกะซิมเบิงอันห่อหนึ่ง
อ๋อ
เอาขนมยังเป็นแซ่บๆแผงเลยถ่ายรูปไปแล้วซื้อตลอดเลย
เป็นผู้สนับสนุนไง นั่นล่ะก็ได้กิน แต่กินมาก่อนหน้านั้น แต่ว่าก็เพิ่งเพิ่นก็เพิ่งมาสนับสนุนจั่งซี้แหม แต่ก็มันก็อร่อยนะ แต่มันหาซื้อยากหน่อยถ้าในเซเว่นน่ะ มันต้องซื้อในร้านค้าทั่วไปธรรมดาน่ะมี
แม่น
พี่น้องเบิ่งนี่ อันนี้คือหลังเวทีนะครับ หลังเวที เออ ตกหลุมพี่น้อง เปิดต้นไม้พี่น้องต้นไม้ ทีนี้เราจะไปดูหน้าเวทีนะครับทุกคนว่าเป็นยังไงไปเบิ่งหน้าเวทีเนาะ โอ้ เครื่องเสียง โอ้ ป้าดดนตรีชาติปะคะ ทุกคน นี่คือเวทีนะครับ โอ้ สวยหลาย อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับทุกคน ไปแล้วนะครับทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ